สวัสดีครับ ผมนายขจรศักดิ์ ว่องแดง ก็จะมานำเสนอ งานที่อาจารย์ได้มอบหมายให้ไปในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครับมาดูกันงานที่มอบหมายให้นะครับ ครับ Voicemail ข้อความเสียง Voicemail คือข้อความเสียง เป็นระบบที่ช่วยเก็บเสียงพูด ของผู้ใช้โทรศัพท์ที่ติดต่อเข้ามาในเครื่องบันทึกเสียง จะมีการบันทึกเสียงเพื่อผ่านข้อความเสียงไว้ ผู้เป็นเจ้าของสามารถที่จะเรียกข้อความเสียงนั้นขึ้นมาฟังได้ โดยใช้โทรศัพท์โทรเข้าไปในสำนักงานหรือศูนย์ฝากข้อความเสียง แล้วขอฟังเสียงที่ผู้อื่นฝากไว้ หรืออาจจะส่งเสียงนั้นต่อไปให้ผู้อื่นฟังก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ระบบเสียงที่ทันสมัยมีให้บริการหลายวิธีสำหรับผู้ใช้เพื่อตรวจสอบข้อความเสียงของพวกเขา รวมถึงการเข้าถึงผ่านคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์บ้าน หรือแม้กระทั่งผ่านลูกค้า เอส ไอ พี ทำงานบนสมาร์ทโฟน โดยจะเสียค่าบริการตามแต่ละระบบเครือข่ายที่ใช้นะครับ ครับ Voicemail เป็นเทคโนโลยีที่ทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัติ Voicemail จะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะบันทึกเสียงโดยการคลิกที่ปุ่มไอคอนนะครับ แล้วก็พูดข้อความที่ต้องการจะฝากไปยังหมายเลขปลายทาง โดยนามสกุลไฟล์ที่ฝากไว้จะอยู่ในรูปของพวกไอ้ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม พี สาม เอ เอ ซี หรือพวก ดับเบิลยู เอ วี นะครับ การแยกหรือการนำไปใช้ เมื่อได้ไฟล์เสียงเข้ามาแล้ว เสียงนั้นก็จะถูกส่งไปยังศูนย์ฝากข้อความเสียง ทางซอฟต์แวร์ ทางโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์ ก็จะมีการจัดแยกไว้เองอัตโนมัตินะครับ การจัดเก็บข้อความเสียงจะถูกเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ สื่อที่ใช้โดยทั่วไปจะใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดเก็บข้อมูล ข้อความจะถูกบันทึกในเสียงมนุษย์แปลงเป็นข้อมูลดิจิทัลหรือดิจิตอล ผู้ใช้ยังสามารถดึงข้อความเสียงนั้นจากระบบโทรศัพท์ หรือระบบใดๆเข้าสู่โดยใช้ทัชหรือเสียงนะครับ ในการหวนคืนหรือเรียกใช้ ผู้เป็นเจ้าของสามารถที่จะเรียกข้อความเสียงนั้นขึ้นมาฟังได้ โดยคลิกที่ปุ่ม Voice Mail หรือโทรเข้าไปในสำนักงานหรือศูนย์ที่ฝากข้อความ แล้วขอฟังเสียงผู้ที่ฝากไว้ หรือตนเองฝากไว้ก็ได้ ส่วนสุดท้ายในการทำลายนะครับ ข้อความเสียงที่ฝากไว้ ในการลบก็ทำการคลิกที่ข้อความแล้วก็กด delete แต่ไม่แน่ใจว่าทางศูนย์ข้อความนั้นจะลบหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังศึกษามาไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าให้แน่ใจคือการโทรเข้าศูนย์ข้อความแล้วแจ้งความประสงค์ต้องการลบ ในการลบนั้นก็จะลบได้เฉพาะของเรา หรือสิ่งที่ถูกส่งเข้ามาเท่านั้นนะครับ ส่วนประสิทธิภาพหรือผลประโยชน์ของ Voice Mail หนึ่งก็จะช่วยลดความซับซ้อนของการดำเนินงานของศูนย์ข้อความเสียง ผ่านโทรศัพท์ของคุณด้วยจอแสดงผลและปุ่มสอบ ทำให้ระบบของคุณใช้งานง่าย สอง การจัดเสียงโทรสารและข้อความอีเมลจากคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ของคุณผ่านทาง Unified Messaging การเข้าถึงการสื่อสารที่สำคัญทั้งหมดของคุณจากหน้าจอเดียว สาม บันทึกหรือเรียกโดยตรงในกล่องจดหมายเสียงของคุณด้วยปุ่มเดียว เริ่มต้นและหยุดการบันทึกเป็นเรื่องง่ายโดย โดยการใช้ปุ่ม สี่ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพทั้งในและนอกสำนักงาน ทั้งที่เป็นพนักงานคนอื่นๆและลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มีอะไรก็เสนอแนะเข้ามาได้นะครับ จะรับฟังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ